สวัสดีครับ พอดีมีนิสิตสอบถามมาว่าในกรณีที่เราใช้ โมดูล Steel Design ใน Robot Structural Analysis แล้วพบว่ามี Member ที่ไม่ผ่าน Design Code เราจะทำการเลือก Member ในกลุ่มดังกล่าวได้อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะอธิบายวิธีนะครับ โดยกระบวนการเราเริ่มต้นจากการทำการออกแบบ โครงสร้าง เหล็กนะฮะ จากนั้นเมื่อทำการ ดีไซน์ เราก็จะได้รายละเอียดของตัว Member มาว่า Member ไหนมี Design Ratio ที่เกินกว่า 1 ซึ่งหมายถึงว่าไม่ผ่าน Design Code จากนั้นนะครับเราทำการ sort ผมจะ sort จาก Design Ratio สูงไปต่ำนะฮะ ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่ Design Ratio มากกว่า 1 ก็คือกลุ่มที่ไม่ผ่าน สมมุติว่าผมต้องการที่จะทำการเลือก ผมคลิกนะฮะ คลิกเลือก ทั้งหมด และให้กดไปที่ calculation note มันจะปรากฏ list ขึ้นมานะครับ ว่าอันนี้คือ list ที่ member ที่ไม่ผ่านที่เราเลือกไว้ ให้กด Ctrl C นะฮะ และนำไปวางไว้ใน bar selection ด้านบน จากนั้นก็ enter ฮะ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า member ที่ ไม่ผ่าน ก็จะถูกเลือกและให้เราสามารถที่จะดู ศึกษาพฤติกรรมได้ครับว่ากลุ่มที่ไม่ผ่านเนี่ยน่าจะเกิดจากอะไร แล้วก็ทำการแก้ไขในลำดับต่อไปครับ สำหรับในคลิปนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ